มาเบิ่งเพิ่นยกยอนะครับพี่น้องครับ เป็นจั่งใดครับ ถืกบ่ ยกยอถืกบ่ ถืกบ่หลายบ่ ถืกอยู่แต่ว่าถืกน้อยๆ ไสล่ะครับ ได้นี่บ่ ดำๆ ในถังนี่บ่ โอ้ ได้อยู่ตัวนี่ ได้ปลาหมูกับปลาฮากกล้วยเนาะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับ เพิ่นหาปลากันอยู่เขื่อนราษีไศลนะครับ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง ผมคือบ่เคยเห็นแบบว่าไอ้ยกสะดุ้งยกยอแบบนี้ มาแต่ทางใดเนาะครับเนี่ย อ๋อ เจ้าอยู่บ้านค้อบ่ เอ้า บ่เคยเห็นเลยครับ อันยอใหญ่ๆ แนวเนี่ย อยู่เขื่อนราษีนี่ เอ้า มาแล้วพี่น้อง เพิ่นยกมาแล้ว มาแล้ว ปึ๊บ โอ้ ได้อยู่แต่บ่หลายปานใด ได้บ่หลาย นี่ครับ เขื่อนราษีไศลนะครับ ยกยอ มาเบิ่งเด้อ มันยกขึ้นมาแล้ว เป็นจั่งใด ถืกหรือบ่ถืก เดี๋ยวมาเบิ่งกัน มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ ได้แล้วครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเอาเด้อ นี่เพิ่นตัก ยกสะดุ้ง นั่นแหละครับพี่น้องครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วครับพี่น้องครับ อันนี้ ได้แล้ว ได้แล้ว มาเบิ่งกันพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้วนั่น ได้หลายเติบเนาะครับบัดนี้ เออ